สวัสดีเด้อค่ะทุกทุกท่านมื้อนี้นะคะกสิพาทุกคนมาเก็บเห็ดหูหนูนะคะ ในอุณหภูมิที่ประมาณลบหนึ่งองศาเนาะจ้ะโอ้ยออมสินนะคะก็ลืมใส่ถุงมือพ่อพี่น้องฝ้าวมาหลายเนาะจ้ะเนาะเอาเก็บกันค่ะทุกคนค่ะจังใดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออมสินกับตาหมูน้ำเด้อ
บ่เยอะแต่ก็จะเก็บ อากาศมันเย็นมาก นี่คนเลย งามคัก โอ้ยทุกคนเลย พูด เฮ็ดเป็นน้ำแข็ง ข่อยก็ลืมใส่ถุงมือมา เอาละสิข่อย ที่จังเขาหยิบน้ำแข็งนี่แหละทุกคนเอ้ย อืม อืม หยิบน้ำแข็งในอากาศเย็นๆนะ อ่าอย่าหล่นสิ ถ่ายไก่นี่ได้ทุกคนเลยอึ๊บอืม นี่เป็นน้ำแข็ง เบิ้งพุ่นนะ เห็ดหูหนู ยังไงข่อยจะเอาได้บ้า อ่ะเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันทุกคนเลย เอาอะไรที่เราเอาได้ก่อนเนาะ นี่ ฟังทางนี้นะ คุณนะทุกคน โอ้ยสูง ปลาทุกคน โอ้ยสะออนสะออนฟังทางผุนนะคะอยู่ข้างนอกเนาะ เอาไปได้ค่ะเอาตัวนี้ก่อน อากาศเย็นมาก ว่าหันนะคะเห็ดเป็นน้ำแข็งนะ พอมาเรื่อยๆ ทางนี้บ้านได้เป็นน้ำแข็ง แต่แบบ เห็ดเย็นแห้งนะคะทุกคนค่ะ เห็ดเย็น ออมสินต้องฟ้าเก็บนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็ตาหมูน้ำกับหนาวน้ำนะคะ นี่ ฟังข้างนี่ โอ้ยเย็นแห้ง มือเย็นเลย ไปทุกคน ตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ เมื่อกี้เป็นน้ำแข็ง คุณชาย ว้าว แต่หมู You must help me now.
Eh?
นี่ ให้ตาหมูซอย because you hide in mommy.
Yeah.
เอ้า keep Yeah. Yes.
ออมสินถ่ายมุมสูงนะคะ ทุกคนค่ะมันก็เลยจะค่อนข้างมืดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะออมสินฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าก็มาเก็บเห็ดกันต่อนะทุกๆคนพ้อกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า